เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ ผมก็จะมานั่งคุย <laughs> นะ ไม่นั่งเลยไม่ได้นั่งสิ มายืนคุยนะครับ เกี่ยวกับว่าทำไมผม ไม่ค่อยทำคลิปเกม คือตอนเนี้ยอย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับว่าผมเล่นแค่ Genshin Impact นะครับ กับอีกเกมหนึ่งซึ่ง มีชื่อเกมว่า
Welcome to Brawlhalla.
ก็อย่างที่ได้ยินไปนั่นแหละครับไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับ เราจะไปสักเกมมาก็นะครับที่ไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าหมดแล้วจริงๆนะหมดว่าไม่รู้จะทำอะไรเลยแล้ว
Custom.
เฮ้ยนี่มัน ดูชื่อบอทน่าจะโหดนะ
3, 2, 1, brawl!
ขอโหดละกัน เดี๋ยวเอาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ๊ยไม่ได้พูดไม่ได้พูดเลยอุ้ยไม่ได้พูดเลยอุ้ยไม่ได้พูดเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยบอทแม่งโหดว่ะ รู้ทำไม่ยังไป โอ้ เอาว่ะบอทโหดจัดโหดกว่าคนอีกนะเนี่ย ไปซะ อ้าว ก็หน้าที่ไม่ค่อยได้เล่นก็เพราะว่า มันอยากจะเล่นเกมที่มันไวๆอ่ะที่มัน กินเวลาไม่นานอ่ะแบบอย่างเกมนี้นี่แบบเข้าปุ๊บได้เล่นเลยนะ ก็Lostsagaก็แวะเข้าไปดูนะครับก็แวะเข้าไปดูแต่ ไม่มีอะไรเลย เหมือนไม่มีอะไรที่มันดึงดูดผมอะ อุจจุบ เฮ้ย แค่หลบได้ด้วยรีโคบหลบอะ อุ้ย ชิบหายแล้ว สวยแล้ว ไม่นะบอท อือหือ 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 อุ้ย เฮ้ย ไม่โอ้ยนิดเดียวบอทแม่งโหดจัดเลย อุ้ย โอ้ยเอาดีตายยังโอ้ยังไม่แหก <laughs> เฮ้ย เอาว่ะบอทแม่งดีไทของทิ้งด้วย ดีเอาดี อุ้ยเอาดี อุ้ยเก่งจัดเลย <laughs> อุ้ย โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้ อ้าว อะไรกันน่ะ โอ้ my god โอเค จบ โอเค เรากลับมาที่เดิมของเรานะครับ ก็นั่นแหละครับ อย่างที่ว่าเกมเมื่อกี้มัน ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วมัน เร็วอ่ะ คือมันเข้าปุ๊บได้เล่นปั๊บเลยนะครับ ไม่เหมือนเกมนี้ที่ต้องเข้าปุ๊บแล้วต้องรอกว่าเราจะได้เล่นนะครับ แต่ว่านั่นแหละ เกมมันเอามาเทียบกันไม่ได้นะครับ รูปแบบกับสไตล์เกมมันต่างกันนะ ก็นี่คือเหตุผลที่ผมแทบจะไม่ได้ทำคลิปวิดีโอเลย นะครับ ก็ เซ็งอยู่นะ ก็แอบเซ็งอยู่ว่า เอ้ย เราก็อยากจะทำคลิปนะ แต่ไม่รู้จะทำอะไรดี ส่วนเรื่องการ live stream นี่คือเหมือนเวลาที่จะไลฟ์ผมไม่พอนะ แบบ live stream มาเหมือน ทำงานเสร็จปุ๊บมันก็ ไอ้นี้แล้วอะทำงานเสร็จแล้วมันก็ แทบจะ หมดแล้ว <laughs> แทบจะหมดแล้วอะก็เลยนั่นแหละครับ ก็เลยคิดอะไรหลายๆอย่างนะ ว่า มีเกมมีอะไรแนะนำมีอะไรก็ คอมเมนต์ได้นะครับ เกมที่ไม่ค่อยกินเวลาเกมที่แบบทำให้ผมรู้สึกสนุกเหมือนตอนเล่น Lostsaga ตอนนี้เกมที่เนี่ยก็ครับ อย่างที่ว่าเล่นแค่ Genshin กับ Brawlhalla แค่นั้น มัน เร็ว มันรวดรัดมันเร็วดี
綺麗にしませんと。
นี่แน่
6308式ユニット。みんなをバーバラ。
งอ นี่แน่ ยังไม่แรงเลยอ่ะ ผมเห็นในบางคนที่แบบเล่นนี่แบบโหแรงแบบเวอร์มาก แรงเวอร์อ่ะ
7号式モジュール。安全距離。メイドの礼儀に気をつけます。
安全。ミュージック。
เดี๋ยวซีเร็วซี จึก ว้า ท่าเท่แต่ไม่แรง <laughs> แต่ว่าเป็นตัว burst damage แรงสุดแล้วนะตอนนี้ ถ้าเทียบกับ แต่ว่ามันเทียบกับโมนาได้สินะ แต่โมนาน่าจะแรงกว่านะ โมนาน่าจะดูมีประโยชน์กว่า โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาบอกว่าทำไม ผมถึงไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ก็ จริงๆจะมาบอกว่าถ้าคิดแนวคลิปออกหรืออยากทำคลิปก็จะทำแล้วก็ลงนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ต่อเนื่องแบบเมื่อก่อน นะ เอ้ยแต่เมื่อก่อนก็ไม่ได้ต่อเนื่องนี่หว่า <laughs> โอเคครับ ก็จะพยายามทำลงเรื่อยๆนะครับ นะ ก็รอติดตามด้วยว่าจะเป็นเกมอะไร น่าสนใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ นะ ส่วนตอนนี้ก็เล่นแค่เกนชินกับบาฮาร่าไปก่อน <laughs> ยังไม่มีอะไรที่มันน่าสนใจออกมาเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
You a fool's gold. Yes, I did it all for love.